เยอะเกิน บางทีก็เยอะเกิน บางทีก็เยอะเกิน บางทีก็เยอะเกินนะฮะ เยอะเกิน เยอะเกินไปแล้วมึงอะ เยอะเกินไปด้วย เยอะเกินไปด้วยฮะ มึงมานี่ ยิงตามไงเออมาดิ เออ เออเอาดิมาดิ วู้ skin เนี่ย น่ารักไม่มีเอฟเฟกต์อย่างแรงอ่ะเออมา อ้า <laughs> กูหิวปั๊บจิ๊บหาย <laughs> ไอ้กลางดิล่างอะไรยิงมัน ยิง ยิงแบบนุ่มนวล นุ่มนวล เฮ้ยหากไม่โดนหรอก ยิงแบบนุ่มนวล นุ่มนวล ยัง นุ่มนวล เข้าไปทำไมนะเพื่อน นุ่มนวลเออวัดสวยงามพระรามเก้า ว้ายจะมาทำไมเนี่ยเอ๊ะมันเป็นไรผมแล้วมันไรผมแล้วไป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  สโลไปสโลดาวไปอ่ะ ก็ตีผมผมเราไปจริงเราไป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 แล้วมันไปกูละ ไอ้สัตว์ทำเอฟเฟกต์ตายก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้า
อ่ากูมาทำไมเนี่ยอ่า อ้าวจะมาใกล้ฉันจะมาใกล้ฉัน จะมาใกล้ฉันเลยนะคนดีคนงามคนดีนะทำไม อันนี้มันจะเปล่า มันน่านุ่มจริงอ้าวเฮ้ย ไม่มาใกล้กู ดีนะ อย่ามาใกล้ฉันนะอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันกูบอกว่าไอ้โอ้โหมันยิงลอยมันสอยยิงยิงเลย เออกลับบ้านดีกว่า แกรู้นะเก็บเก็บเปิด skill ไม่แกะฉันรู้ อ้าวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเออเอาไปดิ เออสวยสวยสวยมันน่าสวย ไม่มันเอากูแน่ อ้า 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 ตายปะทำไมไม่ตายปะไม่เข้าใจ หลบได้เขาหลบได้กัน นั่นนี่ เป็นไงเจ็บไหมล่ะเจ็บจริงบ่ล่ะเจ็บจริงบ่ล่ะเออเจ็บจริงบ่ล่ะ กูโดนตัน สวยสวยงาม ลงไป อ่ากูตายแล้ว แต่นี่กูโคตรกากเลยไอสัตว์เอ้ย
Kissing in the rain, tastes just like champagne. Falling every day, we're falling from outer space. Hoping time will change, got love on my brain. Would you say the same? We're falling from outer space. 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 We're falling from outer space.